คนดูก็จะหลับเหมือนกัน <laughs> หนูอยากเริ่มตั้งแต่2 ทุ่ม แต่ว่า เราเริ่มกันเกือบ เท่าไหร่อะ อันนี้ไปเจอพี่ฟิกกี้ค่ะ ไปเจอพี่ฟิกกี้ยังไม่ได้มีแผนชีวิตอะไรขนาดนั้นว่าจะแบบ ทำอะไรบ้าง แต่ว่า อดทนรอสนุกเลย ทำไมทิ้งกันกลาง แบตหมดค่ะ พี่แน็กแบตหมด ขนาดชาร์จมา 75%แล้วนะ ก็ไม่ได้ 30%เหมือนรอบที่แล้วนะ ไม่ได้ 30%นะ แต่ก็ยังแบตหมดอยู่ดี แบตเตอรี่ no good นะคะทุกคน แบตเตอรี่ no good Drinking a Coke and Bacardi ใช่ หนูร้องเพลง Stay สุดท้าย ตอนแรกจะปิดแล้วล่ะ เพลงสุดท้ายละ เพลงนั้นอะแล้วก็จะแบบร้องแล้วพี่แน็กก็จะปิดท้ายอีกเพลงหนึ่งอะไรเงี้ย แต่แบตเตอรี่หมดก่อน แบตเตอรี่หมดก่อน หนูไม่กล้ากด decline ใครอะ ทิ้งไว้นั่นแหละ มองไม่เห็นคอมเมนต์ไปก่อนแล้วกันชั่วคราว ถ้าพี่แดนขึ้นบอกหนูด้วยนะ หนูจะไปหา หนูจะไปหา Drinking a Coke and เสียดายตอนไลฟ์ ตอนเจอ แต่งหน้าให้พี่แน็กด้วย พี่แน็กเขาสวยอยู่แล้วทุกคน ไม่ต้องแต่งให้หรอก สวยอยู่แล้ว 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 พี่โอเอสวัสดีค่ะ ทุกคนกินข้าวกันยัง เมื่อเช้านี้หนูไม่ได้กินข้าวนะ แต่ว่าหนู จะไปเจอพี่ฟิกกี้ค่ะ ตอนบ่ายๆเนี่ยแหละ บ่ายกว่าๆทำไม อ๋อ พี่ขุยอันยังไม่กลับมาเลยอะค่ะ <gasps> พี่ขุยอันอยู่ไหนอะฮ่องกงปะสรุปพูดอยู่ฮ่องกง คุณเทพสุริยะ คุณแดนนี่อยู่ไหนคะ คุณแดนนี่อยู่ไหนคะ ขึ้นมายัง ไม่เห็นขึ้นมาเลย ทิ้งหนูไปแล้วเหรอ ทิ้งหนูไปแล้วเหรอ พี่แดนเสร็จเครื่องแป๊บ โอเค อันนี้ก็ชิวๆวันนี้ไม่มีอะไรขนาดนั้น พรุ่งนี้หนูไปอยู่คูบอล เพราะว่าพรุ่งนี้หนูไป คูบอลไปอยู่กับพี่เพลงพรุ่งนี้น่าจะร้องเพลงทำคอนเทนต์กันได้อยู่ว่าพี่เพลงบอกไม่ได้ทำคอนเทนต์นานเหมือนกัน ก็ได้ทำคอนเทนต์กับพี่พี่โมนายให้พี่เพชรมาด้วยอะไรอย่างนี้ มันมืดเร็วมากเลย วันนี้ มีแค่หนู แล้วก็ ไม่รู้อะ แต่ว่า เราต้องออกจากบ้านกี่โมงก่อนวันนี้ หาที่เที่ยว มันมืดอะมันเหมือนฝนมันจะตกเลยอะ พี่แดน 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 หาพี่แดนก่อน มากขึ้นเลยทิ้งหนูไปแล้วอะ ทิ้งหนูไปแล้ว เพราะหนูซื้อวุ้นสีแดงมาใช่ป่ะหนูยังไม่ได้กินเลย มันมืดอะทำไมมันมืดอะฝนจะตกเหรอ วันนี้ดูเหมือนฝนจะตกแน่เลย พี่เขาอยู่แค่ไม่กี่วันเองทุกคนแบบวันที่14หนูก็ไม่ได้อยู่กับพี่เขาเพราะพี่เขาไปอยู่กับพี่ฮาจองกับพี่ชายเย็นเนี่ยพี่เกียวใช่ไหม15หนูก็ต้องอยู่คูบอลทำงาน แต่ไม่เชิงทำงานหรอกแต่ว่าก็แบบขายของ16เขาก็กลับแล้วอะ มันก็เขาก็กลับเราทุกคน แล้วต่างมีคนอะไรของเขามีช่างกล้องหนูก็มีคนของหนูไปด้วยอะไรอย่างนี้ เขาไม่มาหรอกทุกคน เพราะว่าเขาเพื่อนเยอะมากที่กรุงเทพเขาเจอหลายคนมาก ใช่ เขาไม่ได้เจอแค่หนูกับพี่ขุยอันเขาเจอแบบหลายคนมาก แบบเย็นนี้หนูก็เจอเขาแป๊บเดียวแล้วเขาก็ไปต่อละ <laughs> มันจะตกละ มันมืดๆอะทุกคนใช่ปะมันมืด Drinking a Coke and Bacardi พี่เนจิ อ้าว เมื่อคืนนี้คอนเสิร์ตน่าจะเลิกประมาณตี 2ค่ะ ตี 2 Yes, I will say hi. ว้ายสวย โอ้โหทุกคน มีดี สนุกมากเลยเมื่อคืน อยากเพิ่มแสงในชีวิตมากแป๊บนึง อันนี้มันมืดมาก มืดมาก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 เปิดไฟอย่างนี้เลย เอาไฟจ่อหน้าอย่างนี้เลย โอ้โห <laughs> น่ากลัวไหม น่ากลัว น่ากลัวอยู่นะ ชัดเกิน เที่ยว พี่แน็ก พี่แดนไม่ขึ้นไลฟ์หรอ นายไปขึ้นไลฟ์ไง มาเพื่อพี่แดนเลยนะ อะไรอะ พี่แน็กไปเที่ยว <laughs> ส่วนหนู นั่งเฉยๆ พี่แดนขึ้นไลฟ์สิ รอแป๊บนะคุณ โอเคค่ะ โอเค สวัสดีค่ะลูกพี่ เช่วงเวลาเช้าคือช่วงเวลาตีหน้าตัวเองนะคะทุกคน ต้องตีหน้าตัวเองทุกเช้า นี่คือ การใช้ชีวิตของหนู Drinking a Coke and Bacardi.
ใช่ค่ะไปเที่ยวไปเที่ยว พี่แน็กรู้อยู่แล้วหนูไปไหนอ่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ นอนหรือยัง ทุกคนนอนกันกี่โมงเมื่อคืนเนี้ย นอนกันกี่โมง หนูน่าจะนอนไปเกือบตี 5ละ ตอนแรกอะ plan ว่าจะตื่นมาบ่ายโมงสรุปตื่นมาเร็ว วันนี้เที่ยง 20 30ตื่นมาสักพักละเพราะหนูกินไปแล้วด้วย กินไปแล้วนิดนึง กินไปแล้วนิดนึง Drinking a Coke and Hello เด็กน้อยแต่งหน้าโชว์ด้วย ระหว่างรอพี่แดนค่ะ วันนี้คือมานั่งรอพี่แดนนะคะทุกคน ทุกคน ที่2:30นาฬิกาปลุกหนูจริงๆหนูเพิ่งต้องตื่นตอนนี้แต่หนูตื่นเร็ว ตื่นไปชั่วโมงที่แล้วละ ตื่นเร็วกว่าปกติ ตื่นเร็วกว่าที่ควรตื่น โหสภาพหนูตอนนี้คือแบบ เป็นยังไงเนี่ย ช้าช้าใช่ช้าช้า go listen to ช้าช้า very good very good song พี่แตงโมสวัสดีค่ะ คนวันนี้ทุกคนทำอะไรกันคะ วันอาทิตย์นี้ทุกคนทำอะไรกันคะ เที่ยวไหนเปล่า เที่ยวไหนเปล่าไงทุกคนช่วยหนูก่อนนะ หนูขอแค่อันนี้อันเดียวหนูไม่ขออะไรเยอะ ช่วยหนูก่อนมันเป็น flash go อุ้ยมันดังมาก ปิดเสียงก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง บ้านผีสิง บ้านผีสิง มีความสุขสนุกมากๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณโหเร็วมากทุกคน ทุกคนเร็วมาก fast มาก ขอบคุณค่ะอุ้ย มันจบแล้ว เย่ขอบคุณค่ะพี่ๆทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นั่นแหละ แค่นั้นแหละ จบละชีวิตหนู มีอยู่แค่นั้นแหละ ขอบคุณค่ะ กินข้าวกันยังทุกคน กินข้าวกันยัง Drinking ฮ่าขอบคุณค่ะ วันนี้ไปหาคุณลุง พี่ number one ขอบคุณค่ะ คุณลุง วันนี้ไม่ได้ไปหาคุณลุง นอกจากเลิกแล้วหนูก็จะไปหาคุณลุง กินชาบูอยู่ค่ะ อยากกินชาบูทุกคน ได้นอนยังนอนแบบไปนิดนึงค่ะ นอนผ่านๆนอนผ่านๆนอนผ่านๆ สภาพตอนนี้คือเหมือนคนเพิ่งตื่น Good morning America ไม่ใช่ ไม่ได้ นอนผ่านๆที่หนูพูดอะไรผ่านๆนะหนูพูดไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ พูด ทุกคนระหว่างรอพี่แดนนี่มีคนกดมาพาไปเที่ยวกัน
Aí, ó, aceitou.
Hi
Hi, my friend.
น้องสามยังไม่ตื่น
Ó, um B play, one play.
โอเค โอเค
É.
ใช่ค่ะยังไม่ตื่นตอนนี้โอ้ทำไมมันสว่างขึ้นอะโลกมัน สวยงามขึ้นตอนเนี้ย
Gente, vou jogar essa colinha pra vocês, tropa.
ตื่นเนี่ย
Pega essa colinha pra gente tentar ativar o double, tropa.
Aqui onde moro é bem.
ก็ขอจอให้หนูไปแล้วกันนะ ขอจอระหว่างรอคุณแดนนี่ ที่ทิ้งหนูไปละ ทิ้งหนูไปแล้ว ขอบคุณค่ะพี่โทนเข้ามายังอะ สงสัยเขาไม่มาแล้วแน่เลย เมื่อคืนสนุกมากค่ะ อุ๊ยเย่ดีแล้วค่ะ พี่แน็กก็ดูสนุกมากกับคอน ช่วยเปิดมินิคอนเสิร์ตเร็วขึ้นหน่อย จริง มันแบบ ดึกมาก ดึกมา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 ก ดึกจริงๆมันแบบ หนูยังง่วงเลยทุกคน ไม่ต้องพี่ๆหรอกแค่หนูยังง่วงเลย แต่ว่าพี่หงขิงกับพี่แน็กแบบแรงเหลือเยอะมากทั้งคู่เลย แรงเหลือ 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 ส่วนหนูแรงไม่เหลือ หนูเป็นคนแบบ ชอบง่วงตอน เช้านะไม่ดึก จริง ขอบคุณค่ะ พี่โมจิ จริง พี่แน็กกับพี่หงขิงนี่แรงแบบเหลือเกินไปหรือเปล่า หนูยังไม่มีแรงขนาดนั้นเลยพี่ ยังไม่มีแรงขนาดนั้นเลยอ่ะ หนูแบบ ง่วงอ่ะ เปิดคอนปั๊บพี่หลับเลยอ้าว อ้าว เปิดแล้วหลับเลยเศร้า ตอนเป็นเวลาที่แบบ กำลังจะนอนแล้วเนาะเพราะแบบ เราขึ้นมาก็จะเที่ยงคืนอยู่ละ5 ทุ่มปะ เราขึ้นกี่โมงคะเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้เราขึ้นกี่โมงจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วพี่นายพูดมีปุ่มอะไรอะตกใจมาก ต้องลอง ใส่ชุดหายง่วงดี5 ทุ่มครึ่งโอเค ดึกมาก5 ทุ่มครึ่ง จริงๆมันต้องแบบ เสร็จแล้ว ได้เสร็จแล้ว เกือบเที่ยงคืนแรงมาก ขอบคุณค่ะ อุ้ยทุกคนอีกหนึ่งคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ไงเราจะหน้า ขาวแล้วอีกนิดนึง ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอะDrinking a Coke and Bacardi ทุกคนหนูหิวข้าวไหมไม่หิวตอนนี้โอเคชิวๆ แต่ว่าวันนี้ก็ชิวๆวันนี้น่าจะกลับบ้านหนูว่าวันนี้หนูกลับบ้านไม่เกินกี่โมง เราจะตาดำไปด้วยกันจริงๆค่ะเราจะเป็นแพนด้าไปด้วยกันนะคะร้องเพลงเก่งทุกคน มาพี่นายขึ้นเร็วๆหน่อยวันหลังจริงหนูบอกว่าให้ขึ้นตั้งแต่2 ทุ่มแล้วทุกคน เราไม่ได้ขึ้น2 ทุ่มแต่ว่าหนูบอกให้ขึ้นตั้งแต่2 ทุ่มแล้ว อย่าว่าหนู แต่ว่าเขาเล่นน้ำกันอยู่ไงเมื่อวานเนี้ยขอบคุณค่ะพี่ใหม่ หนูกลับอเมริกาสิงหา20ค่ะ ตีคุณลุงเลย ใช่ เพราะจริงๆเราอยากให้ขึ้น2 ทุ่มจะได้แบบ5 ทุ่มปิด แล้วทุกคนก็จะได้นอนอย่างสบายใจอะไรอย่างนี้เนาะ ขอบคุณค่ะพี่ใหม่ แต่ว่าดูคุณลุงเขาอะ อยากขึ้นเวลาดึกๆเนาะก็ แล้วแต่คุณลุงเขา ขอบคุณค่ะพี่ชาอัน ขอบคุณค่ะพี่ใหม่ น้องสามเรียนสายอะไรคะ หนูเรียนการตลาดค่ะ เออ selamat siang แซมมี่ selamat siang 2 ทุ่ม2 ทุ่มเวลาครูบอลนะคะทุกคนก็ ซีเรียสไม่ได้มันคือเวลาครูบอล ขายของทุ่มครึ่งนี่คือเวลาเออก็เวลาครูบอลเหมือนเดิม เวลาครูบอลเหมือนเดิม Drinking a Coke and Bacardi อ๋อพี่แดนขึ้นแล้วทุกคน เดี๋ยวจะไปหาพี่แดนละ เออ ดุลงไงดื้อ FC แก ไม่ไหว หนูก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องพี่ๆหรอก แค่หนูก็ไม่ไหวเหมือนกัน หนูเองก็ไม่ไหวนะคะ ดึกๆอ่ะ หนูเหนื่อยนะคะ คือหนูอ่ะอาจจะไม่ได้นอนอยู่ดีใช่ปะ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าหนูจะมีแบบ energy ถึงแบบ energy สูงๆได้อะ หนูก็ไม่ได้นอนอยู่ดีอะแต่ว่า มันก็จะไม่มีแรงเคลื่อนไหวละ หลังจาก แบบ5 ทุ่มอะไรเงี้ย ขอบคุณนะคะ ทานหมดจริง คือแบบไม่ได้หลับนะ แต่ว่าแค่สมองอาจจะแบบนี่นิดนึง ขอบคุณค่ะพี่ใหม่ พี่โมจิ พี่ชาอัน ขอบคุณค่ะ
Bye bye, my friend.
บ๊ายบาย thank you ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ ทานหมด
Good life.
ทานหมด ทานหมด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  Drink a เมื่อก่อนพี่คุงคิงนิ่งๆแบบน้องสามค่ะ สามแทบสิงเก้าอี้แล้วหนูอยากไม่อยากลุกขึ้นจากเก้าอี้ตัวนั้นเลย Drinking the Coke and Bacardi หลับไปเลยเหรอ อะไรอะ อะไรของพี่ อะไรของเขาอะพี่แดนนี่ I see him in an hour. I see him in 1 hour. ดื่มน้ำเยอะๆ ใช่ค่ะ ต้องแบบ สุขภาพไว้ก่อน พี่คุณขิงเก่งสุดๆเล่นเจ็ตสกี แต่ในพลังเยอะจริง มันต้องคนมีแรงอะส่วนหนูนะคะ ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ค่ะแป๊บเดียวหนูก็เหนื่อยแล้วอะ หนูก็เหนื่อยแล้วอะเหนื่อยมากๆเป็นคนที่ พี่แน็กต้องเปิดคอนเสิร์ต2 ทุ่ม ไม่ใช่5 ทุ่มครึ่ง เหนื่อย เหนื่อย พี่ Worthless long time no see. พี่เขาจะหลับกันหมดแล้ว พี่แน็กปิดฟิลเตอร์หนูอะแป๊บแป๊บสักหนึ่ง เพิ่มฟิลเตอร์ก่อน เพิ่มความ cute มาก สวัสดีครับออม ขอบคุณค่ะ พี่อาดัมพี่อาดัม Can I tell you something? ไม่รู้คนไทยหรือเปล่านะ เมื่อวานเนี้ยหนูไปสิงอยู่ห้องในยูสหลุมหนูใช่ปะหนูมีเขาหลุมใช่ปะพี่แอดัมเนี่ยแหละ แล้วหนูแบบตามไปเรื่อยๆใช่ปะทำไมพี่แดนหนูกดหาไม่ได้ทุกคน Anyways หนูมีเขาหลุมแล้วหนูตามไปตามมา แล้วก็ไปเจอพี่แอดัม <laughs> อยู่ในห้อง น่าจะคนชื่อบีม แล้วหนูแบบชอบเขามากอะการพูดของเขามันน่ารักมากผู้หญิงคนเนี้ย แล้วหนูก็ไปกด follow เขาไว้ในเขาหลุม <laughs> เขาหลุมของหนู เอาไว้ส่องคนนะคะ Yes, I'm in Thailand. มันต้องส่องอะทุกคนสนุกดีอะแบบมันเจอเองอะปัดปัดปัด ใครจะไปรู้บางครั้งอาจจะเจอพี่มินก็ได้ สำหรับคุณแดนนี่เขาไม่อยากเจอหนูหรอทำไมหนูกดไปไม่ได้เลย ส่องคุณแดนนี่ก่อน ใช่ทุกคน I agree 100%รอแป๊บ โอเค What happened to LA? I'm back for the summer ค่ะ กลับมาช่วง summer คุณแดนนี่ คุณแดนนี่เขาไม่นี่กับหนู เขาทิ้งหนูบอกให้หนูมา มาเร็วๆ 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 แล้วก็ไม่เป็นไร แล้วก็ไม่เจอกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทุกคน Last night ยังไม่อยู่ My mom's good, family's good. I'm happy to be in Thailand. Chanti ก็คนไทยมาแรงมาก Terima kasih ขอบคุณค่ะพี่ๆทุกคน <sighs> ทุกคนสู้ๆขอจอขอจอสู้ๆฝึกไว้ก่อน ซ้อมไว้ก่อน Drinking a Coke. หนูออกบ่ายโมงครึ่งสรุปแล้วนะวันนี้ เดี๋ยวมาหาอะไรทานกันนะคะ เจอกันค่ะพี่เขียว I think Fiki Naki at his hotel. I don't know, but I go see him soon. I see him soon. I see him very, very soon. Drinking the Coke and Bacardi. รอพี่แดนนี่แหละไม่มีอะไรหรอกแต่ละวันใช้ชีวิตได้ร่าเริงมาก พี่แดนนี่ พี่แดนนี่ พี่แดนนี่อยู่ไหนเขาทิ้งหนูไปแล้วหนูต้องส่องเขาเหรอ Yes, I miss my hometown. เขาทำอะไรอยู่ทุกคน เขาทำอะไรอยู่ เขาจะบอกว่าดีใจมาก Let's go holiday to Indonesia. ไม่อยู่ Let's go to Indonesia. I want to go to Jakarta. แต่เพื่อนหนูไม่อยู่สักคนเลยตอนเนี้ย อยู่เที่ยวกันอยู่ตอนเนี้ย อยู่ญี่ปุ่นอยู่เกาหลีกันไม่ค่อยอยู่จาการ์ตากันหรืออยู่ LA เนี่ยไม่ได้กลับ บางคนก็ไม่ได้กลับ คาลิสตาอย่างเงี้ยไม่ได้กลับ จริงเหรอ อ๋อไม่อยู่เหรอ ทำไมมันเขียนขึ้นว่าแบบไลฟ์อยู่มี294คนอะทุกคน Jakarta is your home. Is that true? แค่ส่องแค่ส่องอ้าวไม่อยู่นี่ ทำไมในเครื่องหนูมันขึ้นว่าอยู่อะเขาเปิดไลฟ์แล้วไปอาบน้ำ Travel bucket ใช่เออ คนอินโดมากเลย My travel bucket list is Jakarta. And that's it in Japan, but like I've been to Japan, but I want to go to Jakarta. จะไปสิงห้องคนอื่นเขาละตอนนี้ทุกคน เว้เว้เขาไปอาบน้ำฮะ ไปอาบน้ำแต่ทำไมในคือซอนอะไรอะวันนี้ไปเจอพี่ฟิกกี้ค่ะ ไปอาบน้ำได้ไงเรียกหนูมาอาบแล้วก็ไปอาบน้ำ You'll see your king soon. You'll see your king soon in one hour. อะไรอะทิ้งกันไปอาบน้ำอย่างนี้เลยเหรอตะกี้บอกแป๊บนะครับ เดี๋ยวมา งง งงอยู่ตอนนี้ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ แต่ในนี้ขึ้นว่าไลฟ์แต่เวลาส่องจาก account อื่นอะ ไม่เห็นว่าไลฟ์ ไม่เห็นว่าไลฟ์ไม่เห็นว่าไลฟ์ เปิดไลฟ์ไว้ เปิดไลฟ์เหรอ หนูขี้หึงอะไรล่ะ หนูไม่ได้ขี้หึงอะไรเงี้ย อินเทอร์เน็ต no good นะคะ ทุกคนขอส่องคุณแดนนี่ก่อน อันนี้ไลฟ์อยู่ โห อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ ทุกคนเขาทำอะไรอะ เขาทำอะไรอะ ไม่น่าเลยกดไปไม่รับ คือเปิดไลฟ์แต่ว่า ไม่มีใครอยู่หน้าบ้านที่จะรับหนูได้ จบ คนรอจะหลับแล้ว อุ้ยอุ้ย อ๋อไม่ใช่
ฝากให้คิดชีวิตจะได้ดีขึ้น
เข้าใจไหมคะ ทำไมไปอาบน้ำตอนนี้อ่ะ ใครไปอาบน้ำตอนนี้ รอสักครู่ พี่เราอาบน้ำสักพัก พ่อค้าหาย อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจไปหายอะไรตอนนี้ <laughs> วันนี้วันอะไรวันนี้วันอาทิตย์ไม่น่า แต่ก็มีคนอยู่ห้องเขาเยอะอยู่ หนูก็เลยแบบ โอ้ ไม่เป็นไร เจ็บที่ยังรู้สึก เจ็บที่ยังเสียใจ เจ็บที่ยังรัก ของแท้ทุกคน ไม่มีใครอยู่เลยอยู่ เจ็บที่นานสุด